สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ต่อที่ป้ายดีใหม่นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟทางบ้านนะครับ เดี๋ยวไปตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยให้หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ครับขอบคุณใต้วิดีโอต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับผม เริ่มวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป บริจาค Union กัน แล้วก็อัปเกรด แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเล่น GVG กันนิดนึงนะฮะ GVG เอาไอเทมต่างๆเนาะ ว่าจะเอาเศษพวก เรจิกิกัสมาสเตอร์กับตัว สัตว์ขี่เวลโอ เอ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวไปกดอีกรอบนึง โอเค ใน1วันนะครับ กดได้ 23 ครั้งนะฮะ อย่าลืมมากดกันเด้อ มา GVG กันเลยครับ วันละ 5 ครั้งนะฮะ สามารถ เอาเพชรซื้อ เข้าเล่นได้เพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นการต่อสู้แบบอัตโนมัตินะครับ จะเล่นกันตั้งแต่ 15 ถึง 22 นะครับ ของแต่ละเดือนนะครับ ของรางวัลก็เดี๋ยวรอ หลังวันที่ 22 ก็คือจัดอันดับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็แนะนำนะครับใน 1 วันก็กดเพชรด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมก็ต้องกดนะครับ มากดไปเลย สบายสบาย เล่นเล็กๆน้อยๆก็พอ <laughs> จัดไปครับ Plern Zone มุ่งสู่ 30,000 subscribe ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ให้การสนับสนุนกันมา โดยตลอดนะครับ หลายปีเลย บางคนก็เป็น FC กันมาเป็น 2-3 ปีก็มีนะครับ จัดไปครับ ก็ช่วงนี้ตั้งใจมากครับ ตอนแรกก็จะทำเล่นๆ แต่ว่า แกนว่ารู้สึกว่า สนุกกับมันนะ สนุกกับงานนี้นะครับ จริงๆผมเองผมมีงานของผมอยู่แล้วนะฮะ YouTube นี่เป็นงานอดิเรกเฉยๆ ไปประมาณนี้ เริ่ม จะซึมซับมันเข้าไปแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมรู้สึกมีความสุขกับการได้ อัดเกมเล่นเกมนะครับ แล้วก็พูดบรรยายนะครับ คิดคอนเทนต์เกม แล้วก็ตัดต่อวิดีโอที่ผมชอบ แล้วก็ เนี่ยรู้สึกว่าชอบ งานแนวนี้ซะงั้นนะฮะโอเค โอเคครับ มันเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดตลอดเวลาเลยนะ ทำช่องเนี้ย อ่ะโอเค ประมาณนี้แหละ นี่ก็ออโต้ไป จนถึงคนสุดท้ายเนาะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ อ๋อลืมบอกไปว่า โอเคได้3เองอ่ะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มใช้ตัวละครใหม่แล้วนะครับ ไปถึงโปเกมอนใหม่ผมแล้วนะ ผมจะ ปรับเปลี่ยนทีมการเล่นนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องใช้ทีมชุดเก่าในการฟาร์มนี่นั่นด้วย แต่ว่าผมจะเริ่มเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนละ จัดไปครับ ตอนนี้ก็จะเล่นเป็นทีมเหล็กนะ ทีมเหล็ก ทีมเหล็ก ถึกๆ ทนทนโหดๆด้วย อ่ะ จัดมา เรียบร้อย ชนะการต่อสู้ครับ ก็สู้แฟตไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ได้มา50 15นะครับ โอ้ วันนี้เยอะ ผมต้องเก็บให้ได้400นะ เราจะไปทำ master จะไปทำโฮโอครับ ก่อนที่โฮโอมันจะมาสิ้นเดือนเนาะ ต้องทำแฟตก่อน แล้วก็ทำ master ให้เรียบร้อย อ่ะ เล่นข้ามเซิร์ฟรอแล้วกัน นี่ เอา โปเกมอนตัวใหม่ลงเลยครับ ซูปมาครับ ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ของมันยังไม่ค่อยมีครับ ยังอัพไม่เต็มที่เลย เพราะมันไม่มีอะไรอัพเลย ผมถ่ายทอดมา แบบบ้านๆเลยอ่ะ ไปลุยกัน เท่ดีตัวนี้ ถ้าร่างไดแม็กมันจะเป็นร่างสูงยาวเพียวนะ มีอยู่นะครับ สติกเกอร์ไดแม็กก็มีนะครับ แล้วก็ ซาเชียนไดแม็กก็มี แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เอา master ให้รอดก่อน ผมก็ต้องฝึกใช้ทีมนี้ด้วยนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นทีมนี้เหมือนกัน เคยรีวิว ID ทางบ้านนะครับ เอา ID มาให้รีวิวนี้ลองเล่นเองดูก็สนุกดี แปลกใหม่ดีนะครับ เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆ เรานี้ใช้เป็น ยูโนวาเหมือนเดิมนะครับ ยูโนวาเนี่ยฟาร์มดีกว่าเยอะนะฮะ อันนี้ผมแค่ลองเอาตัวใหม่มาเล่น แต่ยูโนวานี่คือของดีจริงนะฮะ ยูโนวาผมก็ ลดขั้นลงมาอยู่ทีมที่2นะฮะ แต่ก็ยังเล่นได้นะครับ พลังก็โหดอยู่นะครับ 1-1 ก็โอเคอะนะครับ ยังไม่อ่อนนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือผมก็จะเปลี่ยนทีมแบบถาวรแล้วนะฮะ ก็คือผมจะใช้ทีมนี้เล่นยาวๆนะครับ เมลทันเนี่ยแหละ เวลาผมลงพลังก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ใช้ทีมนี้เล่นเลย ถือว่าขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็เหมือนเดิมครับ เราเข้าท้าทายนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับ1อยู่นะฮะ เราก็เข้าท้าทายโดยการ ดึงโปเกมอนของเราออกปกติเนาะ อันนี้ เดี๋ยวผมเอาออกก็ได้ตัวหนึ่ง เราก็ใช้ตัวนี้ ท้าทายจับคู่ไปก่อน ก็สะสมอันดับชนะต่อเนื่องนะครับ จะได้ของรางวัลที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะตัดแบ็คไว้ออกไปก่อนนะฮะ ผมจะเล่นทีมนี้ไป ไหนๆเราก็มาเวนี้ละ เราก็ต้องเล่นทีมนี้ไปยาวๆนะฮะ ปุ้ม โอเคเนาะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองดู หมัดตรง หมัดตรง บอกว่าถึกมากนะครับ โหถึกมากเลย ผมบอกแค่นี้แหละ อันติเมตรัว ตุ่ม อันติเมตจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า skill อื่นๆของเขาเนี่ยค่อนข้างแรง โอเค ตามนี้นะครับ ก็เล่นให้ครบ 5 ครั้งต่อวัน จะใช้เพชรซื้อต่อก็ได้นะครับ ผมก็จะเล่นให้ครบนะ ก็กดกวาดล้างในส่วนของ ยิมก็ได้ครับ เอาแต้มไปอัปเกรดด้วยนะ skill ยิม skill ยิม รับตรงนี้ด้วย 4,000 กว่าเลยนะ โอเค ครบถ้วนนะ สำรวจยังไม่ได้ลงนะฮะ แต่เดี๋ยวค่อยลง auto ไปก่อน มาถึงรับ item นะ รับไอ้พวก ใช้เพชรกดไปเล็กน้อยนะ อันนี้ไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ 165 นะ ก็มีลง tower เล็กน้อยนะครับ tower นี่ผม ข้ามไปได้เลยนะ โอเค ส่วนแบบธรรมดานี่ไม่ได้กดรับเลย กดรับหน่อยนึง เฮ้ย กดผิด โอ้โห ทีมใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมครับ ผมบอกเลยว่าโหดมากทีมนี้ ทีมใหม่ครับผม เมื่อไหร่จะกดหมดวะเนี่ย โอเค เรากดไปเรื่อยก็ได้ครับ ไม่รีบ ไม่รีบ โอเค ตามนี้นะ เฮ้ย เรามาเล่นระดับยากกันดีกว่า ผมอยากลองเฉยๆ อ่ะ ด่านนี้ด่านเท่าไหร่ อ๋อ เป็นด่าน3เหรอ ด่าน3รุม3ใช่ไหม เฮ้ย ลองดูนะ 4,500,000 อยากลองเฉยๆนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อยากทดสอบเฉยๆ ทีมใหม่ของเรานะ ฟึบ เดี๋ยวเราตียูโนวาก่อนนะ เฮ้ยแม่งแช่แข็งนี่หว่า เวรกรรม โอ้ผมว่าไม่น่ารอดอะ ผมว่ายูโนวาจะดีกว่า ใช่ไหม ผมว่ายูโนวาดีกว่าเยอะนะครับ ทีมนี้ใช้เล่น tower ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ประเด็นคืออะไรวะ พลังแม่ง8 ล้านบ้าบอ พลังโคตรเยอะ อ่ะ โอเค ทีมนี้ไม่เหมาะกับการเล่น tower นะครับ ต้องมี skill แช่แข็ง อ่ะ ถือว่าเราเข้ามาลงเล่นนะครับ สนุกสนุกนะ ส่วนหมวดอื่นนะผมเล่นไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PK ต่อสู้ รับรางวัล ลงสำรวจ ขนส่ง การแข่งโลก การแข่งโปเกมอนภารกิจอะไรเงี้ยผมลงไปหมดแล้วนะครับ เราก็แค่มารับไอเทมเอา ไม่มีอะไรนะตรงนี้ จัดไปนะฮะ อ่ะ ไม่มีตัวเลยเหรอ ได้แค่ตัวเดียวเองเหรอ เอาไว้ดีดิ มันก็จะมีในส่วนของพวกเสาท้องฟ้ายังไม่ได้ลงอีกนะ เสาฟ้าจะเป็นทีม3เนาะ เป็นยูโนวาเล่นทีมตัวเดียวพอ ซาเชียน กับเมลทันนะ แล้วก็อันนี้ออกเนาะ อย่างนี้ได้ไหม 300,000เองเหรอ เอ้ย 3 ล้านบ้า 200,000 ตกใจ เอาเรื่องทีมแค่นี้พอครับ 3 2 1 แบ่งๆกันไปนะฮะ แบ่งๆกันไป วืบ สบายๆครับ หนึ่งฮิต หนึ่งฮิตพอ โอเค แค่นั้นแหละนะครับ สบายๆทีมใหม่ ทีมใหม่มา ใช้ไล่กว่าเดิม ต้มเรียบร้อย โอ้โห สนั่น สนั่น ตุ๊บ เรียบร้อย ผ่าน ไป master 2ตัวแล้ว ตัวที่3นั่นจะเป็นดิสดอนนะครับ ที่ผมจะทำนะ หรือไม่ก็โฮโอมาส โฮโอมาสเนี่ยจะมาตอนสิ้นเดือน ผมกำลังเก็บเหรียญแฟตอยู่ ขาดเหรียญแฟตอีก 20 เหรียญนะครับ โอเค เรียบร้อย ภารกิจเสาท้องฟ้าก็ เคลียร์ไปนะ ตรงนี้ นะครับไปก็จะเล่นเป็นด่านทีม2ทีม2หมดเลยนะ ดูดิไล่ไปหมดตรงนี้นะ ปึ๊บ เราก็ไล่เล่นของเราไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัพพลังดีกว่าเนี่ย มันมีผ่านด่านด้วยผมจะไม่ได้ไปเล่นด่านผจญภัยเลย เดี๋ยวตอนไปเล่นด่านผจญภัยผมจะใช้ยูโนวาเล่นนะครับเพราะว่า มันผ่านด่านดีเร็วดี ใช้ยูโนวาเล่นแทนนะครับ ไปเรื่อยๆค่อยๆบูค่อยๆผ่านไป แค่นี้ก็โอเคละ ตูม เอ้าทีเดียวตายเลย โหดจริง ถ้าได้ซาเชียนมานี่คือแม่งโคตรเก่งเลยนะครับผมบอกแค่นี้เลย มันได้บัฟเต็มๆจากเมเมทันนะครับ แม่งโคตรถึกเลยบอกแค่นี้ทีมนี้ นี่ก็ยังเก่งเสมอต้นเสมอปลายยูโนว่านี่คือฟาร์มดีๆนะฮะ นี่ขนาดถ่ายทอดลดพลังไปแล้วนะ ยังโหดได้นะครับยังตีนู่นนี่นั่น ลงตลอดนะครับ ดูดิ ต่อเนื่องครับ ฟึบ ตูมหายเลยนะเนี่ยกี่โมงเนี่ยโหช่วงเย็นละ ดี ดีมากครับ ตบ โอ้ยล่วงเลยนะครับทีเดียวโอ้โห ล่วงเลยอะลงไปนอนเลยครับบอกแค่นี้ ต่อเนื่องครับ จัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อยๆ ฟึ้งมาแล้ว ปังโอ้โหยังเหลืออีก2เหรอ เหลือไว้ทำไมเนี่ย โอเคดีมากครับ ไปลุยกัน ด่านหนึ่งสัก3ด่าน จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อนะอัพพลังอะไรก็ว่ากันไป ผมมาเล่นต่อที่หลังนะ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นี่คือการเล่นเสาฟ้าครับเรื่อยๆ ก็รับของตามปกตินะฮะ ก็เดี๋ยวเคลียร์ ในส่วนของกระเป๋าก่อน นี่กระเป๋านี่ก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เล่นตามที่ เล่นไหวนะครับ อันนี้มันเป็นการแค่ผมแค่ลองทีม วันนี้เป็นการลองทีมหลักๆเลยก็คือ ลองทีมใหม่นะครับไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่าโหค่อนข้างดีเลยผมค่อนข้าง โอเคนะครับ กับการปั้นไอดีนี้ ถือว่าเป็นความแปลกใหม่แล้วกันสนุกสนุกดี เพราะว่า เล่นทีมเดิมๆก็มันก็คือความเดิมๆถูกไหมครับ มันก็จะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาเป็นความแปลกใหม่ สนุกสนุกดี โอเคตามนี้แหละกล่องริบบิ้น มาลุ้นกดกันหน่อยไหม โอ้ยไม่ได้หาเลยครับ ความเกลือใช่ไหมเหมือนจะไม่ได้เลยนะ ดูดิโอ้โห20กล่อง เวรกรรม เวรของกรรม <laughs> อ่ะโอเคตามนั้นแหละ อัปเกรดไปถึง74เต็มที่แค่74นะครับคือแต้มผมมันมีเยอะเกิน กว่าจะ อัปเกรดได้ ส่วน skill ตรงนี้ก็เดี๋ยวอัปเกรดตรงนี้ให้ได้50นะครับ2 3 4 5โอเคน่าจะได้สักหนึ่งอันเป็น6นะ โอเคเดี๋ยวรอล้างเนาะ รอล้างตรงนี้ใช้ได้ละ นี่รับไปเลยครับโปเกมอนใหม่เรา อัปเกรดไป พรสวรรค์ได้90แต้ม อัพอะไรดีวะ แถว2ดีกว่านี่มาเอา speed ดีกว่า เนี่ย โอ้สุดยอดครับอีก1ชิ้น เอา speed ดีกว่า โอเค4 5 6นะฮะ สร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือยังอัพไม่ได้หรอกเชื่อผมเถอะ โอ้นี่น้อยไปอันนี้น้อยไป สร้อยข้อมือเราค่อยอัพกัน จะมีแค่นี่แหละเฮ้ยเส้นทางนี่ไงมาแล้ว โอเค อันนี้เส้นสร้อยนะ2 1 2 3 1 2อันนี้ผมใส่ไปก่อนเข้าร่วมไปก่อน นี่ไง40เปิดได้1ช่อง จริงๆมันก็เอามารวมๆก็ได้นะครับ เนี่ยเปิดได้อีกช่องหนึ่งเป็น2ช่อง เราก็ใช้แต้มที่เราได้มาล้างได้นะ40อันนี้มันก็ล้าง ATK ได้นะครับ ATK 100กว่า โอ้ได้น้อยอะนะครับได้น้อยมากนะฮะ โอ้อย่างน้อยเลย อันนี้จะได้1 2ครั้งเหรอ อันนี้แล้วเนี่ย โอ้โห speed แทบไม่กระดิกอะ โอเคอันนี้แล้วเนี่ย อ่ะโอเคตามนั้นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็ล้างได้เลยนะ อันนี้ได้ล้างได้ตาม step เลยอะ โอ้ยโอเค สวย โอ้โหอย่างกากครับโอเค ก็ได้ระดับหนึ่งเนาะต้องเก็บอีกเยอะเลยนะเนี่ย ดาวปรารถนาเนาะ โอเค มันก็ใส่กับอันนี้นะ น่าใส่กับโอได้ เดี๋ยวผมค่อยตีบวกที่หลังนะครับ ผมจะไล่ตีบวกที่หลังเลย ช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่ง หมดละ มีแค่นี้นะครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วก็อัปเกรดด้านในของมันเองนะฮะ ใส่ไปใบแม็ก โห 700 กว่าใบเลยเหรอ เดี๋ยวค่อย ยัดดีกว่า อย่าพิจารณาก่อนแล้วกัน อันนี้ตีบวกเยอะๆหน่อย 25 20 โอเค คร่าวๆ กง skill อ๋อใช่ ผมจะ บวกริบบิ้นนะครับ เสริมล้มเหลวอะ เซ็งเลย ก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นผ่านด่านกัน พลังเนี่ยมันอยู่ที่ นี่ครับ ทีมหลักของเรา 457 แล้วนะครับผม โอ้โห เพิ่มมาจาก EP ที่แล้วอีก 170,000 ในการแค่สลับเปลี่ยนทีมไปเป็นทีมมาเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในผ่านด่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมใช้ยูโนวาผ่านนะ เพราะว่าผ่านได้ดีกว่า เหมือนเดิม ฝากไว้ก่อน ลุยกันนะครับ ลุยลุยลุย ถ้าเจอแบบว่าดอกเดียวไม่จบเนี่ยก็ต้อง เลี้ยวเบนนะครับ เปลี่ยนทิศทางนิดนึง โอเค เดินต่อนะครับ ตรงนี้ จัดไปเลย จัดไปเลยครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ไป ลุยกัน ลุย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  มา ตุบ โอเค อีกด่านหนึ่ง ดีมากครับ โอเค ร้อย จัดไปนะฮะ นั่นแหละ สิ่งที่ต้องการ ตีเริ่มไม่วันฮิตละ เริ่มถึกขึ้นนะศัตรู เนี่ยมันก็เริ่มเก่งขึ้นแหละ เราก็ต้องรีบหน่อย ที่5จัดไปให้เสียครับ ไปลุย อุ้ม อุ้ม โอเค นิ่งๆเลยนะ <laughs> โอเคครับ ไปกันต่อเลย ฟึบ จัดไปครับ โอ้ ไม่กล้าปะ เรียบร้อย สอนเชิงครับ 4 ทุ่มแล้ว จัดไปครับ ไปกันต่อเลย ก็ค่อยๆเปิดด่านไป มันเป็นการเก็บ EXP ไปด้วยแล้วกัน โอเค ตูม ตูม โอเค เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยครับอย่างงี้ ด่านที่8แล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะ8ด่านแล้วจ้า โอเค สุดยอด แจม อ่ะโอเค ต่อเนื่องครับ ไป ใกล้ละ จัดไป จัดไป นั่นแหละ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ ให้มันได้อย่างนี้สิครับ เรียบร้อย ฟึบ นิ่งๆ ไหลลื่น อันที่10แล้ว ไปกันแบบเรื่อยๆ จบแบบไวๆ ตึบ เรียบร้อย ก็บอกแล้วว่ายูโนวามันฟาร์มดีครับ มันผ่านด่านง่ายมากนะครับ คนที่แบบว่า จะผ่านด่านให้ไวๆนะ อ่ะโอเค ตามนั้น สีแดงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ มันแดงโดยรวมไม่เฉย ถ้าตัวก็ยังพลังเหนือก็เยอะ โอเค ตามนั้นนะครับ 4ดาวรัวๆ ไม่ต้องย้อนกลับมาเล่นให้เสียเวลา จัดไปครับผม มา ลุย มาแล้ว เรียบร้อย อีกทีหนึ่งครับ เบ็ดเสร็จ <laughs> โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ